วันนี้เรามาให้อาหารปลานะครับ
นี่เขาเรียกปลากินพืชเนาะ
โอ๊ยแพ้
กิน
ที่อะไรนี่
กินหมด ผมพวก ปลาปลาโคมันกินทุกอย่าง ไอ้พวกมันไปดูปลาอะไร
ไม่กินเยอะๆนะ
นี่ลงลงนะ นี่เป็นสาวสาว
เดี๋ยวเราปลาถูกกันอ้าปาก
ไหนไหนไหน
ไม่รู้ไง
นี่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  นี่นี่อาปากโบแล้ว
ไอ้ไอ้ตัน
ตามเหรอ
ยอม
ดุกดุกดุกเอ้ยไม่เราเอาไม่ตรงมันอ้า ไม่ตรงมันนะ
ไม่ทัน ตัว
เขาเขาเข้าคิวรออยู่
ไปไหนเลย
เดี๋ยวเข้าคิวรออยู่
ดุกดุก แผลก็มีนะ
อ๋อที่เป็นผักมาอย่างนี้เอง เราก็นึกว่าจะหมด เออเรานึกว่าทำอะไรนี่ ขายเอา
เสร็จเลย
ตัวเล็กๆเข้าไม่ถึง
เปียกหมดเลย
พ่อพ่อ